สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยววัดท่าซุงกันค่ะ วัดท่าซุง หรือ วัดที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ชื่อเต็มๆก็วัดจันทนารามค่ะ วันนี้แตงโมก็จะพามาดูปลากันค่ะ วัดนี้จุดเด่นนอกจากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้นมัสการแล้วนะคะ ก็ยังจะมี แพปลานะคะ แพปลาสวายที่อยู่ในแม่น้ำสแกกังนะคะ มีท่าน้ำ แบบนี้นะคะ ก็คือจะมีปลาสวายตัวเล็กตัวใหญ่จำนวนมากมายนะคะ อยู่ที่ท่าน้ำที่วัด มาที่ไรทุกคนก็ต้องมาให้อาหารปลากันค่ะ ก็ความเด่นของปลาสวายที่นี่นะคะ ก็จะเป็น มีทั้งปลาสวาย มีทั้งปลาเทโพต่างๆนะคะ มีมากมายหลายชนิดแต่เราต้องนั่งสังเกตค่ะ มีปลาเผือกด้วยสีขาวน่ารักมากๆค่ะ แม่น้ำสแกกังนี่ก็เป็นแม่น้ำที่มีความใสสะอาดนะคะ เป็นแหล่งแม่น้ำธรรมชาติที่อยู่ในจังหวัดอุทัย และที่สำคัญก็คือปลา นี่นะคะก็เวลาเหวี่ยงอาหารไป
เฮ้ยตัวนู้นน่ารัก
เขาก็จะปีนป่ายอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราก็เหวี่ยงให้กระจายกระจาย
โอ้ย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  โอ้ย
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ใกล้
ตาเต็มเลย
สามารถเดินทางไปได้ง่ายๆนะคะ ฝูงปลานี้ก็อยู่ที่แพปลานี้มานานมาก ปัจจุบันแพปลานี้ก็มีการปรับปรุงนะคะ เป็นแพปลาขนาดใหญ่ที่แบบว่าไม่เบียดเสียดสามารถนั่งชมวิวได้ แล้วก็มีบรรยากาศชายน้ำนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ รอบๆแพปลา ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เราสามารถนั่งดูปลาแล้วก็ขุนอาหารปลาไปด้วยหลังจากที่ไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปแล้วนะคะ เจ้าปลาตัวเผือกนี้ก็น่ารักจริงๆ เด่นสง่า ก็มีคนมาขุนอาหารปลาทั้งกันทั้งวันค่ะ ที่นี่ก็จะ นี่นะคะ อย่างริมนู้นก็เป็นแพปลาขนาดเล็ก เป็นศาลานั่งเล่นนะคะ ก็คือถ้าเราไม่ว่านั่งตรงไหนนะคะ ถ้าเราโยนอาหารไปเราก็จะเห็นปลาแบบนี้ค่ะ วิ่ง เยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้ก็เป็นรอบๆบรรยากาศริมแม่น้ำสแกกังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันค่ะ อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะที่เราขึ้น ไปด้านบนนะคะ เพื่อที่จะไปที่จอดรถ เวลาเราเดินลงมาแล้วก็เดินมาด้านนี้นะคะ ก็คือเดินขึ้นเดินลงกันส่วนทางตลอด สะพานนี้ก็กว้างขวางนะคะ ไม่แออัด ก็เป็นบรรยากาศแบบรอบๆนี่นะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะเจอ ต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นด้านล่าง ที่สามารถลงไปด้านล่างได้เช่นกัน ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ